สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ มาค่ะ มาดูเต้ามิ่งนอนค่ะ นอนตากแดด เอาผ่อนเสียกออกแน่ ให้นอนเขาห่มแน่ คือสิอยากนอนแห้งตัว ง่วง ง่วงแห้งค่ะ หัวถืกแดด ตายับห่มแล้ว ยับเขาห่มแล้ว แต่ว่าเพิ่นนอนหลับอยู่ค่ะ อืม โอ้ย คุณตาจัดการผูก ให้หลานชายเพิ่นยับเขาห่ม ยับมาพี่ นอนทางพี่ เอาหัวมาทางพี่ เออ เอาหัวมาทางพี่ลูก นอนลงลูก นอนลง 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 อืม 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 นอนเขาห่มนอนเร็ว เขาห่มนอน โอ้ย หลุมบักใหญ่ เป็นหลุม มิ่งมาอยู่นี่เป็นหลุมเลย บ้านพี่ดาว ห้องพี่ดาวนอนนะ นอนลงหันละนอนนอนลูกนอน นอนเร็ว นอนครับนอน สิย่างเลาะไปใส่อีก ฮะ บ่เลาะดอกเด้อครับ บ่เลาะ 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 ผมบ่แม่นผู้บ่าวขาเลาะดอก เลาะครับเลาะ ขาเลาะครับขาเลาะไปอีกแล้ว มาพี่เร็ว มาพี่เร็ว คุณตาทำความสะอาด ขาดเขียววองเนาะ คนหลายคนเฮ็ดงานเนาะ จักอันใดเป็นอันใดเนาะ โอ้ย โอ้ย เอาถุงยางสุบมือมากก็ได้ดอก มาเจ็บเอา เชิบเชิบเชิบ โอ้ เขาเต้า เขาเต้า มาเบิ่งลูกชายเขาเต้าค่ะ เขาเต้าครับ เขาเต้า หลับตามุยมุย เขาเต้า เอาเขาเต้าลูกเขาเต้าออกมาเห็นหยังไม่แถะเอาเขาเต้าเลย เอาดูดดูดดูดครับดูดดูดให้อิ่ม ดูดให้อิ่มเราสิได้นอนครับ เอิ้นเอาเอาค่ำแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำนมแล้วเอา ปั๊บ ปั๊บ ให้ผมกินนมให้อิ่มก่อนครับผม ผมจังสินอนครับผม คุณตาก็มากวนผมเด้ ดูดก่อนครับดูดก่อน เออดูดครับดูดตุ๊บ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 ผู้บ่าวแหนมตุ้ม ผู้บ่าวแหนมตุ้มพุ่นน่ะเอา เป็นตาแซ่บ ตานัวแท้ อืมอืมอืม ตาแซ่บเป็นตาแซ่บดูดนม เอาสิซอยอีพ่อซอยพ่อใหญ่พริกติ ต้องซอยเพิ่นดอกต้องซอยเพิ่นดอกโอ้ มีหน้าที่นอนอีพ่อพริกว่า นอนเลยครับ นอนนอนครับนอน นอนก่อนครับผมสินอนก่อนครับนั่นนั่น นั่นนั่น เมาก็เมาหูก็เมาตาก็เมา เห็นบ่เห็นบ่ เมาครับเมา ผมเมาครับผมเมา ตาก็เมานั่นนั่นนั่นโอ้ย มาเศร้าเห็นหยังเศร้าเห็นหยังกล้องฮะ มันสิ หลุดลงนี่ก็ แม่ซี่สิได้เบิ่งบ่ล่ะ เออ เอาเสียงก่อน เสียงแน่ เสียงแน่ มิ่ง เสียงแน่ครับ เร็ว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  บ่ดอกเด้อ โอ้ย แก้วตาเฮ็ดอีหยังนั่น โอ้ย <laughs> แก้วตาพังของแล้ว โอ้ เอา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  แก้วตาพังของแล้ว โอ้ย สาวลาย สาวลาย โอ้ อืม อืม มาแล้วสาวลาย โอ้ย มิงแม่ โอ้ มิงจ้องเลยมิง อืม อืม มันจกกัน อืม อืม ต่อย ต่อยเลย <laughs> อยากต่อย ต่อยเลย พ่อรุนบอก มิ่งถอยครับ มิ่งถอยครับ มิ่งถอย สาวห้าวสู่สาวห้าวบ่ได้ดอกครับผม สู้ได้บ่ สู้ผู้สาวได้บ่ ฮะ ยืนนิ่งเลย คุณแม่กับลูกเพิ่น โอ้ แม่แม่เพิ่น <laughs> แม่ไม่ตีกันหรอกครับผม ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ